เฮ้ยเขาก็มีล็อกฮอด้วยอ่ะ
เอาไอ้ตัวไกล
ระวังระเบิดนะพี่โอ
ระเบิดมาระเบิดมาระเบิดมา
หาจ้ะ
น็อกน็อกน็อกสโมก ฮะ
พอแตก
แล้วมึงใครเนี่ยล้มอยู่ ล้านเลย
แค่ แล้วนางสนิทแค่นั้นเอง ไม่ได้สนิท
อ่ะ ฮิวเนี่ย
น่าจะงูอีกอะเพราะว่าพี่ยิงงูไปตัวหนึ่ง
ถ้าไม่ได้งูเขายืนนิ่ง
รู้เหมือนกันนะครับพี่อิงเขาเหมือน
อ๋อ
ธุระอะไรบางอย่างแล้วก็ไม่ว่างทำคลิปแล้วก็เหมือนแบบ
ตรงฮอ ตัวหนึ่ง แอบอยู่หลังหิน
อันนี้มีปืนสองไอ้นี่
แต่เพิ่งโดดมาเนี่ยเพิ่งโดดตรงนี้นะเนี่ย
ไอ้นี่อยู่ปืนด้วย
เอาเพื่อน เขาตีเขาอยู่ใกล้ๆหนู แต่หนูจะเก็บ
ได้ส่วน
รถหนูหาย
วิ่งไปหากระแต
นอนหมอบอยู่เขาอยู่ อันนี้ใครไม่รู้
อ๋อไอ้นี่ไงที่ยิงแนน
ใต้เท้าข้างล่างเหรอ
เจอแล้วครับ เฮ้ยนี่ <laughs> จับหลังเลย